สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับผม ROM TTN และในวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชม มาพบกับ 6 อันดับคลิปถ่ายติดผี ตอนที่ 11 อันดับที่ 6 วันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2563 กล้องวงจรปิดที่ตั้งอยู่ริมถนนแห่งหนึ่ง ซึ่งถ้าใครขับรถผ่านมาแถวนี้ตอนกลางคืน ก็น่าจะมีขนลุกกันบ้าง แต่ในคลิป ไม่ได้มีใครขับรถผ่านมานะครับ แต่ในคลิป จะมีหญิงสาวปริศนา ใส่ชุดเหมือนกับเจ้าสาวในวันแต่งงาน เธอได้เดินออกมาจากหลังกำแพง แล้วเธอ ก็ได้ยืนนิ่งไปชั่วครู่ แล้วเธอก็เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้หายออกไป และแน่นอนในเมื่อเคลื่อนที่เร็วแบบนี้ ก็คงจะไม่ใช่คนแล้วนะครับ แต่ในคลิป เราก็ไม่รู้นะครับ ว่าเธอเป็นใคร แต่ถ้าจะให้ลองคิดดู มันอาจจะเป็นดวงวิญญาณของหญิงสาว ที่ผิดหวังในเรื่องความรัก แล้วก็อาจจะมาฆ่าตัวตาย อยู่บริเวณนี้ และเธอ ก็ยังคงวนเวียนอยู่แถวนี้ก็เป็นไปได้ อันดับที่ 5 วันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2563 เวลา 01:52 น.กล้องวงจรปิดบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งในตอนแรก มันก็ดูปกติดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก มันก็ได้มีเงาจางๆมีรูปร่างเหมือนหญิงสาวในชุดแต่งงานอีกเช่นกันแล้วเธอนั้น ก็ค่อยๆปรากฏตัวออกมา แล้วเธอก็ได้จางหายไป อันดับที่ 4 วันที่ 14 พฤษภาคม พ.ศ. 2559 เวลา 4 โมงเย็น 16 นาที กล้องวงจรปิด ที่เผยให้เห็นถึงชายคนหนึ่ง กำลังซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ของเขาอยู่ แต่ในขณะที่เขากำลังซ่อมอยู่นั้น มันกลับมีบางสิ่งบางอย่าง เข้ามาทำร้ายเขา จนเขาถึงกับล้มลงกับพื้น อันดับที่ 3 วันที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2559 เวลาบ่าย 3:44 นาที กล้องวงจรปิด ที่ติดอยู่ตรงบริเวณบันได ได้เกิดเหตุที่แปลกประหลาด ซึ่งก็ได้มีชายสองคน กำลังเดินลงบันไดมาตามปกติ แต่ทันใดนั้น มันกลับมีเงาสีดำปริศนา ปรากฏตัวออกมาทำร้ายชายที่เดินลงไปคนแรก ชายอีกคนจึงพยายามเข้าไปช่วย จนสุดท้าย ก็ช่วยสำเร็จ แล้วทั้งคู่ ก็รีบวิ่งกลับขึ้นไปชั้นบน แล้วเงาดำปริศนานั้น ก็ได้จางหายไป ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ชวนขนหัวลุกได้เลยทีเดียว อันดับที่ 2 วันที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2553 เวลาเที่ยงคืน 45 นาที กล้องวงจรปิดในโรงแรมแห่งหนึ่ง ได้มีผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังนั่งรอเพื่อนของเธอมารับ แต่ในขณะที่เธอกำลังรออยู่นั้น มันกลับมีอะไรบางอย่างอยู่รอเขาเป็นเพื่อนด้วย สิ่งแปลกที่เกิดขึ้นอย่างแรกก็คือ เก้าอี้ ที่อยู่ข้างหลังของเธอมันกลับเลื่อนเอง แบบที่ไม่มีอะไรไปทำให้มันเลื่อนเลย แล้วเธอก็ได้หันหลังไปดู เธอจึงเริ่มเกิดความระแวง แล้วเธอก็ได้โทรไปหาเพื่อนอีกครั้งเพื่อที่จะบอกให้เพื่อนรีบมารับ แต่ทันใดนั้น เก้าอี้ที่อยู่ข้างๆเธอ มันกลับเลื่อนเองอย่างรุนแรง แล้วเธอก็ได้ล้มลงกับพื้น แล้วเธอก็พยายามที่จะวิ่งออกประตู แต่โต๊ะ และเก้าอี้ กลับขยับมาขวางไม่ให้เธอออกไป หลังจากนั้น เธอก็ได้หมดสติไป แต่สิ่งของก็ยังขยับอยู่ต่อไป อันดับที่ 1 วันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2559 เวลา 01:02 น.กล้องวงจรปิดริมถนนแห่งหนึ่งในประเทศอินเดีย ได้ถ่ายติดสิ่งที่น่ากลัวเอาไว้ได้ ซึ่งได้มีชายคนหนึ่ง ขับมอเตอร์ไซค์มาตามปกติ แต่แสงไฟจากรถของเขา กลับสาดไปโดน กับอะไรบางอย่าง แล้วพอรถของเขามาถึง สิ่งนั้น ก็หายไปแล้ว เขาจึงหยุดรถ และลงมาจากรถ แล้วทันใดนั้นสิ่งที่เพิ่งหายไปชั่วครู่ มันก็กลับปรากฏตัวต่อหน้าของเขาอีก มันมีลักษณะเหมือนผู้หญิงใส่ชุดสีขาวผมยาวปิดหน้าได้โผล่มา จึงทำให้เขาตกใจและวิ่งหนีไป และผีชุดขาว ก็หายตามเขาไปด้วย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่หลอนมากเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับ ร้อนคลิปไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ แล้วถ้าหากใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら。